วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะฮะหรือว่าวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ที่แม่กลอง เมื่อวานนี้นะครับพระราชสมุทรวชิระโสพลท่านเจ้าวาดนะครับ แล้วก็มีเจ้าวาดอีกหลายรูปมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกหลายรูปนะครับประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่มาร่วมให้การต้อนรับนะครับนี่เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยครับ เจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะครับพระพุทธเบญจภาคีห้าพี่น้องหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อวัดเขาตะเคราหลวงพ่อวัดไร่ขิงและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในห้าองค์นี้แต่โบราณโบราณเชื่อกันว่าเป็นห้าพระพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาประดิษฐานบนแท่นรัตนบัลลังก์ในพระอุโบสถหลังใหม่ และมีพิธีอัญเชิญพระปางป่าเลไลนะครับขึ้นประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วหน้าพระอุโบสถเป็นการน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีก็เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่พระสงฆ์นะครับ สิบหกรูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ แล้วก็มีพิธีเบิกเนตร ห่มผ้าทิพย์พระพุทธสิหิงค์พระพุทธเบญจภาคีห้าพี่น้องนะฮะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้เครนขนาด หกสิบตันยกพระพุทธสิหิงค์นะครับหน้าตักกว้างแปดสิบนิ้วสูง เก้าสิบเก้าจุดเก้า นิ้วหนัก หนึ่งตันครึ่งท่านผู้ชมฮะ
อืม
หนึ่งตันครึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมขึ้นประดิษฐานบนแท่นพระประธานในพระอุโบสถทยอยใช้เครนขนาดสามสิบตันยกพระพุทธเบญจภาคีห้าพี่น้องนะครับ ขึ้นประดิษฐานบนแท่นหน้าพระประธานนะครับ นี่ ก็มีประชาชนเข้าไปร่วมงานมากมายนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ เมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าคุณธงชัยก็นำชาวพุทธร่วมพิธีจำนวนมากมีการโยงสายสิญจน์ร่วมกันอัญเชิญพระพุทธรูปที่ว่าขึ้นแท่นบูชานะครับ แล้วก็ท่านเจ้าคุณธงชัยก็เสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อปะพรมให้กับพุทธศาสนิกชนผู้เข้าร่วมพิธีซึ่งก็ เนี่ยพอเสกเสร็จปุ๊บโอ้โห บรรดาชาวพุทธทั้งหลายก็พยายามไปส่องดูนะฮะ
ค่ะ
ส่องดูเอ่อในขันน้ำมนต์นะฮะ ว่าแต่ละคนนั้นเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง นี่เป็นพิธีสำคัญครับท่านผู้ชมฮะ เนี่ยพันห้าร้อยกิโลกรัมนะ
อืม เชิญองค์พระประธานพระพุทธสิหิงค์พระพุทธเบญจภาคีหลวงพ่อวัดแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อไร่ขิงหลวงพ่อโตวัดบางพลีหลวงพ่อวัดเขาตะเคราขึ้นสู่รัตนบัลลังก์และและอัญเชิญพระปางป่าเลไลประดิษฐานหน้าซุ้มเรือนแก้วหน้าพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสพลมีดำริให้สร้างขึ้นด้วยเหตุที่ว่าพระอุโบสถหลังเก่ามีน้ำท่วมขังและไม่สะดวกในการที่จะประกอบสังฆกรรมต่างๆเวลาหน้าน้ำหลากก็จะท่วมไปหมดทำให้การสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากเมื่อมาสร้างพระอุโบสถหลังนี้แล้วคาดว่าก็จะเป็นที่รองรับในการสังฆกรรมในการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรต่างๆแม้กระทั่งประกอบพิธีสำคัญในส่วนของราชการมีการเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นต้นดังนั้นก็ขอเชิญชวนผู้ศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมกันสร้างพระอุโบสถถวายองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมและเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องเนื่องในโอกาสในเป็นปีมหามงคลยิ่งที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองพรรษาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่าน
นี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือท่านพระครูสมุทรวชิระ นุวัฒน์นะฮะนี่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับอยู่ที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับก็ในอดีตนะครับ เอ่อพระพุทธรูปห้าองค์ลอยตามน้ำมา
ค่ะ
นะแล้วก็ต่างองค์ต่างก็แยกย้ายกันขึ้นไปขึ้นฝั่งฮะแล้วแต่ว่าบรรดาเอ่อชาวบ้าน นะ ชาวบ้านจะอัญเชิญไปขึ้นไว้ที่ไหนนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เล่าขานสืบกันมานะครับก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็มาขึ้นท่าที่แม่กลองนะครับ ที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามหลวงพ่อพุทธโสธรก็ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อวัดเขาตะเคราก็ที่เพชรบุรีนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ที่ นครปฐม หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในก็ที่สมุทรปราการท่านผู้ชมฮะห้าจังหวัดเลยนะฮะ
ค่ะ
ห้าจังหวัดนะฮะ เออเหมือนดังมีชีวิต พระพุทธรูปห้าองค์ลอยตามน้ำมาด้วยกันนะฮะ
อืม
แล้วก็เออแยกย้ายกันไปคนละคนละที่สองที่นะฮะห้าที่ห้าจังหวัด นี่ อันนี้ก็เป็นงานสำคัญครับเมื่อวานนี้ก็มา
ค่ะ